สวัสดีครับทุกคนปั๊มครับ อันนี้เป็นคลิปที่สามในเรื่องของการลงทุนนะ ครั้งก่อนเราคุยกันไปเรื่องการสร้างอิสรภาพทางการเงินด้วยการวางแผนเกษียณ แล้วก็ไอเดียการหาเงินมาลงทุนเพิ่มด้วยการชงกาแฟกินเองที่บ้านนะครับ ทีนี้เราก็น่าจะมีแผนแล้วก็พอจะมีเงินลงทุนแล้วใช่ไหมครับ แต่บางทีเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาเงินไปลงทุนที่ไหนให้ได้เงินเพิ่ม เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กัน โอเค เดี๋ยวผมจะลองหยิบมาสักหกตัวเด่นๆ แล้วทุกคนลองเลือกแนวทางที่ชอบดูนะครับตัวแปรที่เราจะใช้กันหลักๆมีสี่อย่างครับ คือมีผลตอบแทนสิบปี อาสาเหตุที่ต้องใช้สิบปี เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าใช้สั้นกว่านั้นนะ บางปีเขาบวกบางปีเขาลบ แล้วก็ยังไม่เห็นเทรนด์ที่ชัดเจน แต่ปกติสิบปีขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าอาสินทรัพย์เนี้ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยได้ปีละเท่าไหร่นะ ต่อไปคือความเสี่ยงครับ ทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงก่อนที่เราจะลงทุนในอะไรก็ควรศึกษาให้ดีก่อนนะ ยิ่งการลงทุนนั้นนะมีโอกาสให้ผลตอบแทนมากความเสี่ยงก็ยิ่งสูงขึ้นตามกันไปนะครับผมแล้วก็เป็นความยากง่ายในการเข้าถึง บางการลงทุนเนี่ยเราสามารถใช้แอปธนาคารกดได้เลย บางอย่างเนี่ยเราก็ต้องไปยื่นขอเอกสารมากมายเพื่อให้สามารถเข้าถึงการลงทุนนั้นได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นการที่ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นว่าเราต้องใช้การลงทุนมากหรือน้อยในการเริ่มต้นการลงทุนนั้นๆนะครับ อย่างแรกเลยครับ พันธบัตรรัฐบาลอันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่เซฟที่สุดนะ เพราะว่าออกโดยรัฐบาล แล้วก็เฉลี่ยประมาณสิบปีเนี่ยเขาจะให้ผลตอบแทนประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอที่จะชนะเงินเฟ้อได้ครับ คอนเซปต์ของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยคือเราก็จะทราบแต่แรกเลยว่าเราจะลงทุนทั้งหมดกี่ปีและได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ แล้วรัฐบาลเขาจะเอาเงินของเราเนี่ยไปสร้างสาธารณูปโภคต่างๆตามมาตรการของเขาอะนะครับ อันต่อไปนี่คือหุ้นกู้ หุ้นกู้ก็คอนเซปต์เหมือนกับพันธบัตรรัฐแต่ออกโดยเอกชน อันเนี้ยบางทีเขาจะให้ค่าผลตอบแทนที่มากกว่า เพราะว่าเอกชนเขาสามารถทำผลกำไรได้มากกว่ารัฐใช่ไหมครับ ต่อปีเนี่ยก็มีเฉลี่ยเฉลี่ยนะประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ได้ขึ้นอยู่กับข้อเสนอของแต่ละบริษัทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาอยากสร้างโรงงานใหม่แต่เขาไม่อยากเอาเงินของบริษัทไปลงทุน เขาก็จะออกหุ้นกู้มาแล้วก็ให้พวกเราที่เป็นนักลงทุนเนี่ยไปซื้อ โดยที่เขาจะสัญญากับเราว่าเมื่อโรงงานของเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีกำไรออกมาตามนี้ตามนี้ตามนี้เขาจะแบ่งกำไรให้เรา แต่อันนี้เราจะทราบตั้งแต่เริ่มสัญญาเลยนะครับ ว่าเราจะถือสัญญากี่ปีแล้วเราก็จะได้ผลกำไรต่อปีปีละเท่าไหร่ ต่อไปเป็นกองทุนนะครับ กองทุนนี่เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่สถาบันทางการเงินนะเขารวมสินทรัพย์การลงทุนต่างๆเข้ามาด้วยกัน อย่างเช่นอาจจะมีกองทุนน้ำมัน กองทุนพันธบัตรรัฐ กองทุนหุ้นกู้ หรือว่ากองทุนบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ อันเนี้ยผลตอบแทนผมขอเอาเป็นเฉลี่ยจากดัชนีนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะน้อย หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นมากๆก็ได้ อย่างเช่นกองทุนที่เขาเอาไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศที่เติบโตเร็วบางทีก็มีปีละ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้ก็มาถึงหุ้นกันบ้างครับ หุ้นเนี่ยเป็น asset การลงทุนยอดฮิตเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถสร้างโอกาสแล้วก็สร้างโชคให้คนได้หลายๆคนจากการลงทุนเนี่ยกลายเป็น สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า หนึ่งร้อย เท่าได้ หุ้นคือการที่เราเอาเงินนะครับไปช่วย invest ไปช่วยลงทุนในบริษัทนั้นๆ บริษัทเดียว แล้วถ้าบริษัทนั้นน่ะเติบโตมีผลกำไรดี เขาก็จะตอบแทนกลับมา ทั้งในรูปแบบของปันผล แล้วก็รูปแบบของการเติบโตในราคาหุ้นนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ สิบ ปีหุ้นบลูชิพของไทยเนี่ยจะโตกันประมาณปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยบางปีอาจจะหมายถึงเขาติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ บางปีเขาก็กลับมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีก็ลบไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ แต่เฉลี่ยแล้ว สิบ ปีเนี่ยได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ต่อไปไปถึงหุ้นกับกองทุนต่างประเทศกันบ้าง อันนี้เป็นอันที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะว่าผมคิดว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่ในประเทศของเราครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยชอบลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตสูงมาก พวกประเภทเทคโนโลยีนะครับ ก็อาจจะหาได้ยากในประเทศเรานะครับ ยกตัวอย่างการลงทุนต่างประเทศที่เราน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็พวกบริษัท Google Apple Microsoft ที่เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วนะ ต่อปีเขาเติบโตกันปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แต่ว่าโดยเฉลี่ยของดัชนีทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของประเทศอเมริกานะ อันสุดท้ายที่เป็นเทรนด์มากตอนนี้คือคริปโตครับ คริปโตผมเองก็เพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดนะ อ่า ตัวที่พอจะเห็นการเติบโตระยะยาวเกือบ สิบ ปีได้ก็มีเฉพาะ Bitcoin Bitcoin เนี่ยเขาโตประมาณ แปดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าจริงๆเขาจะเป็นยังไง ก็ยังเป็นโลกที่เรายังมองไม่เห็นกันชัดเจน ก็แนะนำลงทุนได้แต่ก็ไม่ควรใส่มากนะครับ โอเค คอนเซปต์คร่าวๆของแต่ละ asset ก็ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวไว้ผมมาเล่าละเอียดลงบางอันที่น่าสนใจกันอย่างเช่นพวกกองทุนหุ้นต่างประเทศหรือคริปโตนะครับ ต่อไปเรามาคุยเรื่องความเสี่ยงกันบ้างดีกว่าครับ แต่ละสินทรัพย์เนี่ยก็มีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะ เริ่มจากพันธบัตรรัฐ พันธบัตรรัฐด้วยความที่รัฐบาลเขาเป็นผู้ออกให้นะครับ ก็ความมั่นคงของประเทศเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงใช่ไหม สิบ ปีก็อาจจะไม่เจ๊งหรอกประเทศ ก็ถือว่ามั่นคงมากๆ ความเสี่ยง ความเสี่ยงน้อยแล้วกันนะ ต่อไปหุ้นกู้บริษัทเป็นผู้ออก บริษัทก็ถือว่ามั่นคงระดับหนึ่ง แต่บางทีก็มีเคสที่บริษัทเขาเบี้ยวหรือว่าขอตัดสัญญาจบก่อนจะครบสัญญาตามที่กำหนดไว้ก็มีครับ ก็ความเสี่ยงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งแล้วกัน แต่ก็โดยมากก็ถือว่าเราสามารถถือได้จนจบสัญญานะครับ ถ้าเราเลือกบริษัทที่มั่นคงนะ ต่อไปกองทุน กองทุนเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยประมาณหนึ่ง ด้วยความที่เขารวมสินทรัพย์หลายๆอย่างเข้ามาไว้ใน ใน ในกองทุนเดียวกันเนี่ย ก็ทำให้เป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัวครับ อันนี้ผมให้ประมาณดาวครึ่งแล้วกันนะ ก็ถือว่าเสี่ยงนิดหน่อยก็สามารถติดลบได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อ่าต่อไปเป็นหุ้น หุ้นเนี่ยเขาก็เป็นสินทรัพย์ที่โตเร็วมาก แต่ว่าความเสี่ยงก็ตามมาเหมือนกัน ไม่ใช่ทุกบริษัทที่จะเติบโตนะ โดยเฉพาะบางทีเนี่ย ถ้าเราอยากได้หุ้นที่เติบโตเร็ว เราก็จะไปลงบริษัทเล็กๆที่มีแนวโน้มจะเติบโตใช่ไหมครับ บางทีครับใน สิบ บริษัทอาจจะมีแค่หนึ่งบริษัทที่รอด ฉะนั้นบางทีเงินเราอาจจะหายไปเลยก็ได้ หรืออาจจะเสียระดับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ แต่ว่ากลับกันผลตอบแทนเขาก็จะสามารถทวีคูณเป็น สิบ เป็นร้อยเท่าได้ ซึ่งอันเนี้ยไม่มีทางเกิดขึ้นเลยในหุ้นกู้พันธบัตรรัฐหรือแม้แต่กองทุนก็หาได้ยากมากครับผม อ่าสำหรับหุ้นกับกองทุนต่างประเทศครับ ผมมองว่าจริงๆแล้วความเสี่ยงก็ยังไม่ต่างกับหุ้นกับกองทุนในเมืองไทยนะ ถ้าเรารู้จักที่จะหาบริษัทที่ดีที่มั่นคง แล้วก็บริษัทที่เติบโต อย่างเช่นเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ถ้าเราเห็นว่า Apple เนี่ยทุกคนเริ่มใช้มือถือ Apple กันเต็มไปหมดแล้ว ห้า ปีที่แล้วน่าจะเป็น iPhone ห้า ใช่ไหม ถ้าไม่ผิดนะครับเป็น iPhone ห้า เราก็น่าจะเห็นเทรนด์แล้วนะว่าต่อไป iPhone ออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะยังขายดีขายดี ก็เราซื้อหุ้น Apple ไว้ จนตอนนี้เขาก็น่าจะโตขึ้นมาอีกหลายเท่าครับ ต่อไปมาที่ความเสี่ยงของคริปโตครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยความเสี่ยงค่อนข้างสูงถึงสูงมาก เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอนาคตเขาเป็นยังไง แล้วก็จะเดินทางไปทางไหน คอนเซ็ปต์ของคริปโตคือเขาอยากจะเอามาใช้แทนเงินกระดาษ หรือว่า Fiat Currency ที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้สำหรับนักลงทุนคริปโตกลุ่มใหญ่ๆนะครับ เขาก็ถือเอาไว้เพื่อที่จะเป็นการ bet ว่าเออถ้าอนาคตเงินกระดาษของเราเนี่ยระบบเนี่ยล่มสลายจริงๆคริปโตก็จะราคาขึ้นไปแบบพุ่งกระฉูดเลย ก็ลอง bet กันดูครับคริปโตก็ไม่ได้มีเฉพาะ Bitcoin นะครับ ก็ยังมีตัวอื่นอย่างเช่น Ethereum ที่เน้นการใช้งานจริง การซื้อของในอินเทอร์เน็ต หรือว่าการซื้อ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นสินทรัพย์ออนไลน์ที่ตอนนี้กำลังเป็น in trend อยู่ หรือว่าอาจจะเป็น Dogecoin ที่เป็นมีมที่เขาทำมาไว้เล่นขำๆ แต่ว่าตอนนี้ราคาพุ่งกระฉูดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาในส่วนของความยากง่ายในการเข้าถึงบ้างครับ พันธบัตรรัฐสมัยนี้สามารถเข้าถึงได้ด้วยการซื้อผ่านแอปธนาคารต่างๆ ถือว่าง่ายมากนะ หุ้นกู้ก็พอกันครับ สามารถซื้อผ่านแอปได้ แต่อาจจะต้องมีเอกสารการยินยอมต่างๆที่มากกว่าพันธบัตรรัฐนะครับ กองทุนเดี๋ยวนี้ก็สามารถซื้อผ่านแอปธนาคารได้เกือบทุกธนาคารเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครต้องการความสะดวกรวมกองทุนของทุกธนาคารเข้ามาไว้ด้วยกัน หรือทุกโบรกเกอร์เข้ามาไว้ด้วยกันเนี่ย เขาก็จะมีบริษัทที่รวมกองทุนเอาไว้ให้เราสมัครครับผม ต่อไปหุ้นไทยบ้าง หุ้นไทยก็เช่นกันครับ เราสามารถเปิดโบรกเกอร์ภายในวันสองวันนี้ส่วนใหญ่ก็เสร็จแล้ว เราก็สามารถซื้อหุ้นออนไลน์ได้ทันทีเลย ในส่วนของหุ้นกับกองทุนต่างประเทศจะถือว่าเข้าถึงได้ยากมากครับ ถ้าเป็นการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ต่างประเทศโดยตรง หรือว่าเปิดบัญชีลงทุนต่างประเทศในโบรกเกอร์ของประเทศไทยนะครับ บางทียื่นเอกสารไปต้องรอเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ รวมถึงการโอนเงินที่จะต้องมีขั้นตอนต่างๆ มากกว่าการลงทุนในประเทศไทยด้วยครับ ต่อไปคริปโตครับ ตอนนี้มีผู้ให้บริการเทรดคริปโตทั้งในเมืองไทยและก็เมืองนอกที่เปิดบัญชีได้ภายในวันสองวันนะ แล้วก็สามารถโอนคริปโตไปไปมาหากันได้ในหลายๆประเทศโดยค่าใช้จ่ายถูกมากครับผม ถือว่าเป็นการลงทุนที่เข้าถึงได้ง่ายมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยครับ เรื่องสุดท้ายเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเงินทุนกันครับผม พันธบัตรรัฐ ตอนนี้เรามีเงินประมาณ ห้าร้อยถึงพันหนึ่งก็เริ่มซื้อได้แล้ว ถือว่าเงินตั้งต้นเนี่ยน้อยและใครๆก็เริ่มได้ครับ ส่วนของหุ้นกู้เนี่ยถ้าจากข้อมูลที่ผมมีนะตอนนี้ขั้นต่ำน่าจะหลักหมื่นครับผมก็ต้องมีเงินก้อนประมาณหนึ่งถึงจะเริ่มลงทุนได้ ส่วนกองทุนนะครับ เงินประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ก็สามารถเริ่มลงทุนได้เหมือนกัน สำหรับหุ้นครับในบางโบรกเกอร์เขาก็จะ limit เงินเข้าออกประมาณครั้งละหมื่นหรือ ห้าพัน นะก็ถือว่าต้องมีเงินตั้งต้นประมาณหนึ่งครับผม ส่วนกองทุนต่างประเทศหรือหุ้นต่างประเทศ ถ้าเราเปิดกับโบรกเกอร์ไทยหลายโบรกเกอร์เขาจะให้มีเงินเริ่มต้นประมาณ ห้าแสน ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราไปเปิดตรงกับต่างประเทศ เราก็จะมี rate ขั้นต่ำที่หลักกว่า อาจจะเป็นหลักหมื่นหรือว่าแสนต้นๆประมาณนี้ครับผม สุดท้ายในส่วนของคริปโต เราสามารถใช้เงินขั้นต่ำเนี่ยระดับหลักพันหลัก สองพัน สามพัน ไปเริ่มได้เลยครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ใช้เงินลงทุนน้อยอีกอย่างหนึ่งเลยครับผม โอเค สรุปตอนนี้ทั้งตารางก็น่าจะพอเห็นภาพรวมกันแล้ว แต่ละคนเนี่ยก็มีแนวทางการลงทุนที่ต่างกัน ทุกคนก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแนวทางแบบไหนที่เหมาะกับเรา หรืออยากลองจัดพอร์ตแบบผสมผสานก็ได้ มีกองทุนบ้าง มีหุ้นกู้บ้าง มีคริปโตบ้าง หรือว่ามีหุ้นกองทุนต่างประเทศบ้าง เราก็จะได้เห็นว่าเขาเนี่ยเติบโตแตกต่างกันยังไงครับ ในคลิปนี้ผมก็คงจะพูดรวมๆประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในแต่ละสินทรัพย์ยังมีรายละเอียดอีกเยอะมากครับ เป็น detail ที่ลึกมากๆ จริงๆพูดยังไงก็ไม่หมด หรือว่าศึกษายังไงก็ไม่หมด ก็เรียนรู้กันไปตลอดชีวิตนะครับ โอเคครับ หวังว่าข้อมูลที่ได้ให้ไปเมื่อสักครู่น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับผม